คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม เช้านี้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำในวันหยุดสุดสัปดาห์ เจอพากับอิทธิพลพายุตาลิน เคลื่อนที่จากทะเลจีนใต้ขึ้นชายฝั่งที่เวียดนามตอนบน ลาวตอนบน ประเทศไทย จึงทำให้ภาคอีสานเนาะ แล้วก็ภาคเหนือได้รับอิทธิพลของพายุตาลิน ฝนก็สิตกรินๆ แบบนี้แหละพี่น้อง ยามเช้าแบบนี้ บรรยากาศดีแบบนี้ ออกไปไหนดีเอ่ย บ้านเราถนนก็ดีไปหมดแล้ว ใส่เสื้อกันฝนขับมอเตอร์ไซค์เลาะ มันก็จะเลิศมากนะคะคุณแม่ เห็นบ่ แต่ก่อนทางนี้ดินยวบดินเหนียว ไปไหนมาไหนก็ลำบาก เดี๋ยวนี้ลาดยางค่ะ ทางไปป่าเก็บเห็ดบ้านฉัน ที่นี่เทศบาลตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ข้อยบ่แม่นคนเขมรเด้อ ข้อยเป็นคนไทย บ้านข้อยอยู่ศรีสะเกษเด้อ กินๆ ไปๆ มาเที่ยวศรีสะเกษ อำเภอห้วยทับทันก็จะมา อย่าลืมมากินไก่ย่างไม้มะดันห้วยทับทัน ข้าวเหนียวเด้อ ไก่ย่าง นั่งรถไฟมาก็ได้เนาะ ลงที่สถานีรถไฟห้วยทับทัน ที่พักรีสอร์ทมีเยอะแยะเลยจ้า สะดวกสบาย เดี๋ยวไทบ้านจะพาขับขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานเนาะ อ่างเก็บน้ำแก้มลิง นี่ เดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นนะ ปีนี้เดือนกรกฎาคมแล้วน้ำยังไม่มา คาดว่าน่าจะสิงหากันยาพุ้นละพี่น้อง เพราะปีที่แล้วก็พายุโนรูมันปลายเดือนกันยาปุ๊บนะ เห็นไหมนะ ออกมาเก็บเห็ดกัน มันก็บ่ได้ย้านฝนเด้อ เจ้าก็อย่าว่าไป ป่าเก็บเห็ด จากถนนดินเหนียวตุยๆ เคยจอดรถไว้พู้นท้ายบ้านน้ำคำเนาะ เดินนี่นะคะ ผ่าขี้ดิน ดินยวบดินยุบแถวนี้เข้าไปในป่าฝั่งนี้นะ รองเท้าก็ขาดจ้า เพราะดินมันจูบ ดินมันจูบพี่น้อง เห็นบ่ ดินมันดูดนะ อุ้ย พี่น้อง อ่างเก็บน้ำใหญ่หนองเขง กระเทยมาทำอะไรแถวนี้ ฝนตกดินไม่อยู่บ้าน มันเช้าอยู่ เพื่อนๆ เลยมาเก็บภาพให้นะ ไทบ้านก็เปิดโหมดเครื่องบินเนาะเนี่ย ในโทรศัพท์ แล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ดู ยังไม่มีกล้องโกโปรนะ จำเป็น เอาอันนี้ไปก่อน เข้ามาชมคลิปกันแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ FC ใหม่ FC เก่า ทักทายกันมาได้ที่คอมเมนต์นะจ๊ะ 10 กิโลเมตร อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ทางลัดไป 226 ได้จ้ะ 226 เดี๋ยวนี้แถบศรีสะเกษก็เป็นสี่เลนจวดๆ ไฟส่องสว่างแบบยาวไปยาวไปจ้า ไปดูนะ หน้าหนาวนี้กะเทยเลาะสนุกนะ เพราะว่ามีไฟค่ะ ไฟส่องสว่าง บ้านผือ บ้านนานวล บ้านนี้ก็เป็นบ้าน ป้ายบอกว่าเป็นบ้านโพนสูง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเข้ามาเบิ่ง กะเทยก็ยังสวยเหลือ เกย์ก็ยังใส่หลาย มันสิแล้งได้จั่งใด มันสิแล้งได้จั่งใด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆ ไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไทบ้านบันเทิงโชว์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม